สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตาลค่ะ และช่อง Kanomtarn Studio นะคะ มาพบกับน้องๆนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มตรงค่ะ น้องๆคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ตรงข้างๆนี่นะ จะได้ทราบการแจ้งเตือนว่าพี่ตาลลงคลิปแล้ว แล้วเราจะได้มาฝึกทำผมไปด้วยกันค่ะ และวันนี้นะคะ พี่ตาลมีทรงผมเกล้าผมน่ารักน่ารัก แล้วก็ทำได้ง่ายๆมาฝากกันด้วยละค่ะ อุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้เลยในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เขาเรียกว่าไม้สอดผมนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ตาลก็จะสอนแบบที่ไม่มีไม้สอดผมด้วยนะคะ ซึ่งไม้สอดผมท่านน้องๆนะคะ อยากได้นะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ชุดละ ห้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าหากว่าเราไปตามตลาดนัดนะคะ อะไรยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปฝึกทำผมสวยๆกับพี่ตาลกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปฝึกทำผมนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่เปิดเข้ามาเจอพี่ตาลครั้งแรกเลย กด subscribe กดไลค์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปฝึกทำผมกับพี่ตาลกัน วันนี้นะคะ พี่ตาลสอนเกล้าผมกันง่ายๆเลย แต่เราต้องมีอุปกรณ์ด้วย นั่นก็คือไม้สอดผมนั่นเองนะคะ เมื่อเราทำการมัดผมทรงสูงไว้เรียบร้อยแล้วนะ พี่ตาลจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ โดยที่เอาไม้สอดผมนะคะ ปักเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็จับผมนะคะ หนึ่งช่อ สอดเข้าไปที่ไม้สอดผม แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะดึงช่อผมลงมา แบบนี้นะคะ ไล่ช่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้สูงขึ้น ดึงลงมา ช่อนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไล่ไปให้สูงขึ้นเลย เป็นการเกล้าผมที่ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าน้องคนไหนไม่มีไม้สอดผมนะ ทำยังไงดี พี่ตาหนูไม่มีไม้สอดผมก็ใช้นิ้วของเรานะคะ ช่วย แบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็เอาช่อผมที่เราแบ่งไว้ เข้าไปใส่ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วผมก็จะไม่ค่อยสวยด้วยนะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเรามีไม้สอดผมนะ เราก็จะทำได้ถนัดกว่า แล้วก็จะทำได้สะดวกกว่าด้วยค่ะ พี่ตาลไม้สอดผมหาซื้อได้ที่ไหน เซเว่นมีขายนะคะ ชุดละ ห้าสิบเก้า บาท แต่พี่ตาลคิดว่าน่าจะต้องเป็นเซเว่นที่สาขาใหญ่ๆหน่อยนะ นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆดึงไปเลย แบบนี้นะ ทีละช่อค่ะ ใส่เข้ามานะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลย เมื่อเราสอดผมเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถักเปียทวิตหรือว่าเปียสองนั่นเอง แบบนี้นะ จับเข้าไป นี่ เห็นไหมคะ ไล่ลงมาแล้วคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเป็นเปียเกลียว หลังจากนั้นนะคะ พี่แตนก็จะพันขึ้นไปแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะถักให้เป็นเปียเกลียวนะคะ ให้จนสุดปลายผมเลย เปียเกลียวก็คือนำผมนะคะ สองช่อนะ มาไขว้กันแบบนี้นั่นเอง เสร็จแล้วม้วนขึ้นมานะคะ ตรงนี้พี่ตาลจะใช้กิ๊บดำติด หลังจากนั้นนะคะ ช่อผมด้านบนนี้ค่ะ พี่ตาลนะจะค่อยๆดึงค่ะ เพื่อให้ด้านบนนะคะ มีความพองฟูค่ะ สวยงามแต่ว่าไม่ต้องดึงเยอะนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดกิ๊บน่ารักน่ารักเอาไว้ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมน่ารักน่ารักแล้วค่ะ ทรงผมสวยๆ เกล้าผมแบบง่ายๆในวันนี้นะคะ ถ้าหากน้องๆนะคะ จะทำทรงผมรับปริญญานะ น้องๆก็ไม่ต้องติดโบนะคะ หรือว่าติดกิ๊บนะ แต่ถ้าน้องๆจะไปงานสวยๆนะคะ ไปงานพรอม ไปงานแต่งก็มีกิ๊บน่ารักน่ารักนะคะ มาติดด้วย ก็จะทำให้สวยงามมากๆเลยละค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ช่วงตอบคอมเมนต์ท้ายคลิปนะคะในวันนี้นะ วันนี้ค่ะน้องแก้วนะคะ เข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลว่าสวยจังเลยค่ะ เป็นทรงผมไปโรงเรียนน่ารักน่ารักนะคะ แต่แต่อะไรเอ่ย สวยจังเลยค่ะ แต่แต่อะไรคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ตาลนิดนึงนะคะ น้องแก้วคะแล้วเราก็มาฝึกทำผมกับพี่ตาลกันอีกนะ ถ้าหากว่าทำครั้งแรกนะ แล้วเรารู้สึกว่าพี่ตาลหนูไม่เห็นทำสวยเลย ฝึกบ่อยๆค่ะ ยิ่งฝึกบ่อยๆนะ เราจะยิ่งเก่งนะคะ ยิ่งฝึกบ่อยๆนะ เราก็จะทำสวยขึ้นด้วยละค่ะ น้องอีกหนึ่งท่านนะคะ ชื่อน้อง ก้าวประกรณ์นะคะ น้องก้าวประกรณ์แฟมิลี่นะคะ เป็นชื่อของน้องเอง หรือว่าเป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ สอนถักเปียผมสั้นเท่าติ่งหูหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ตานะจะแปะลิงก์นะคะ ถักเปียผมสั้นนะคะ ไว้ให้น้องนะคะได้เข้าไปดูนะคะ ซึ่งพี่ตานะคะได้สอนถักเปียนะคะ ผมสั้นเอาไว้แล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะพี่ตานะต้องไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลกันอีกนะคะทุกคน บ๊ายบาย